ท่านสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปราบรกรรดาท่านพุทธบริษัททั้งบารมีที่สี่ความจริงเรื่องบารมีนี้อาตมาจะไม่พูดเป็นตอนถึงสิบตอนเพราะเสียเวลาเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่าบารมีแต่ละบ,บารมีเมื่อปฏิบัติแล้วก็ควบกันอยู่เสมอไป ก็สร้างความเข้าใจให้เกิดเกิดบรรดาท่านผู้ธบริษัทอยู่แล้วยามนี้เป็นยามเช้ามืดอย่าลืมว่าพระโยคาวยจรท่านหลายจงอย่าทําตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่นทั้งว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดโดยเช้า,ชามืดก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทํากิจสุควรกับสมณะวิสัย ก็เห็นจะตอบเกืท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาแล้วก็จะเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่านนี่ตต้คิดว่าท่านเป็นประโสดาบันไม่ได้ผู้เรื่องระโสดาบันมาแล้วก็รู้สึกว่ายา,ยากเกินไปสําหรับบางท่านแต่หาัว่าท่านมีบารมีทั้งสิบระการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ ถึงปรมัตตบารมีเรื่องพระโสดาบันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไปไม่ใช่วีสัยงองมันดาท่านาหลายหลายคิด,ดจะคิดว่ายากวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบารมีคือบารมีที่สี่ดีไม่ดีก็าอาจจะยกเลิกกัไปเส้นเลยเรื่องบารมีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าถึงปัญญาบารมีแล้วก็ควรจะจบกันได้เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจัก,กรวาลถ้าเรามีปัญญาเสียอันเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี่เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมด จากนั้นในมรกแปดองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงเอาสม,มาธิิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ตัวหน้ญญาในการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสม,มาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนคขมมะบาร,รมีวิทยาบาร,รมีขันติบาร,รมีสัจจะบาร,รมีอธิฐานบาร,รมีเมตตารูเบขาบาร,รมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว ก็ใสยที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจรึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ยืดยากเกินไปจบหรือไม่จบโดวลาอ่อรบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ปัญญาตัวนี้ก็จงจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการทำมาหากินอาตมาจะไม่พูดจะพูดแต่จะเพาะปฏิบัติเพื่อตัวรอดจากอวัยภูมิก่อน <c oughs> นี่คนดีเขามีปัญญาจริงจริง เขาเจก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานเนี่ยเป็นการผูกมิตรดึงกำลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีกว่าการทำลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน บันน้มยแต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอาัตตันยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะยกยอดกันมาว่านี่เป็นกฎของกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลก คำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นอนกอยไม่ได้จต่นี้คนที่มีปัญญาจริงๆจะได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพราะการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด ได้ว่ารู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญาก็ทราบโดยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหนก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทําร้ายเรามันลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเรามาโกหกหมดเท็จเราแล้เราไม่ต้องการความเป็นบ้า <c oughs> ้าเราทรงศีลไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้หรือคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุขและยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาใน้นีนคธรรมบารมีคือการระงับนิวรหายังไม่ตัด ต้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็นเมื <c oughs> ่อจิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงในคขมบรมีได้เห็นว่าเนคขมบรมีเป็นของดีส่วนวิริยะบรมีปัญญายก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูงจิตจะลงไปหาความชั่วแล้วก็พยายามดันกัาหาความดีต้องมีความเพียรน,นี่มีปัญญาเ้าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชัว่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จิงทรงวิทยาบัาระบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากรรมที่เราทำทำว้กายกรรมวิจีกรรมมโนกรรมมันก็เหมือนกัน,กนใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงทำว่ามันดีหรือมันชั่ว <c oughs> นี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบรารมีครอบจักรวาล สำหรับด้านคันติความอดทนต่อรมณ์ที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบก,กระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่างเราส่งขันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเขาไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่ว <c oughs> ไม่มัวเมาในขันห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพปัญญาก็จะมองเห็นได้ชัดแต่ก็าด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบพราคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่าย ไม่มีปัญญาแล้วด้านสัจจะบารมีก็ครบทนเต็มกำลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่ว <c oughs> อะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะเราจะส่งความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีต่านี้เป็นสัจธรรมอย่าทรงทานทรงฉินทรงในธรรมะเขไว้มันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมแล้วมาอดิฐานแล้วบารมีเราตั้งใจเข้าไว้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปโศยสโศความชั่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลือ่อนคลายเคลื่อนไปจังจากหลักของจิตที่เราปักเอาไว้แล้วปักไว้ตรงไหนแล้วปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ เราจใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มวมเมาหรือไม่ยอมเป็นท่ายของนิวรณ์ทั้งห้ารายการในด้านเนคธรรมบารมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับเขยื่อนเหมือนก็หลักที่ปักแน่นแล้วอย่างนี้ก็ชีว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเข้าควบคุม นี่สิ่งนั่งหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะสายปัญญาเข้าคุมมาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราขาดปัญญาสีต,ตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางทีเพว่าหลายหลายคราวอาจจะมีเป็นจำนวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคน ไม่รู้อะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่อตายเขาปแล้วเขากลับอกตัญอยู่ส่นน้องตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าสายคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททางไหนจะถือว่านี่มันเป็นโลกธรรมดา <c oughs> นินทาแบบสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราต้องมาเกิดมาก็ทบกระทั่งพบกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทําความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเองว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในการก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความจฉลาด เราจรึงได้ตกมาเป็นทาตของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตันยูไม่รู้คน <c oughs> <c oughs> มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานีไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราไปโง่เกินไป ถ้าเราฉลาดเชื่อคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรระบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> มันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุบเบกขาบรมีนี่ใช้ปัญญาก็าควบคุมคุมจิตใจเขาเหล่านี้เฉยเข้าไว้อะไรที่ไม่เกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยแล้วเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจยหาความสุขไม่ได้ท้าเรเบเกาะ เราก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าล้วนี่ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใจก็จะประกอบไปด้วยอกุศลการที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสประสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นประโสนดาศิทาคานาคา,า,า,ารหันมันจะเป็นได้ย่งไง ในเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาแท่นพุทธบริษัทแต่ไหน,ไหนเป็นปัญญาที่เด้รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น <c oughs> ยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานแ,นและกุศลกรรม ตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบาร,รมีกันเส้นเลยคนดีจะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไปไม่จบบาร,รมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานบารมีเราใช้ในด้านไหน <c oughs> การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์หลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่วัดเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนนะบรรดาท่านพระธบริษัทสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภเพราะความโลภม,มันเป็นรากเหง้าของกิเลสถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์ นี่ให้เป็นแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขาเขาจะเห็นว่าเราดีแลอเราชั่วไม่สําคัญเราให้เพื่อทําลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดานของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความดันนีนั่นเหนียวเมื <c oughs> ่อความโลภไม่มีสตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แล้วบรรดาท่านาพุทธบริษัท เราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มทีนี่ปัญญาเขาใช้กันอย่างนี้นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการเลีาศีลนั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้ต่เราก็เข้าถึงสิ่งพระนิพพานเพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานำมาเป็นการงับนันโทสะกับอะไรพยาบาท นี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นไายคนใจความเล่าร้ายองใจความโหดร้ายของใจนี่การรักษาศีลนิบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หลายเราไม่รักษาเพื่อความโลภเพื่อให้ใครเข้ามาบูชาไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้งของเข้ามาสรรเสริญใครก็จะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญ เรารักษาศินนี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรากฐานข้อนโลภะให้พินาศไปเรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมางใช้ได้มันเหลือได้ต่อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระขันห้าให้หมดเป็นอันไวตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ่งเงาสิ้นโคนมันไป นี่ใช้บัญญาตัวนี้เข้ามาพิจรารณาเรื่องการรักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทําลายไม่ยินดีเมื่อทําลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทาลายแล้วนี่ใช้บัญญาพิจรารณาตัวเดียวมาตอนเนกขร,รมมบารมีตอนเทบุตเป็นตัวตัดฉากต,ตัวนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระงับไปได้อำน,นาจอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ กดคอมันเข้าไว้แล้วก็ห้ามหันมันด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาว่ากามาุณห้ามมีกายเป็นตัวนำล้วพอใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทำไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทำลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลย เป็นชีวาร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันห้าแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกปิดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมดนี่เนคคามะบร,รมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจของปัญญาเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทําใจให้มันเต็มคําว่าเต็มระยะมันบกพร่องแยะจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่ง ทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยาก <c oughs> ตอนนี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบีย้ยอย่างอื่นต่อไปเอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิทยะความเพียรอีกตอนนี้เพียรตรงไหนเทียนตัดแสงโยกสิบประการให้พินาศไปใช้สก,กาญะทิฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหาร วิจรารณาว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่จึงของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแล้วสิ่งอืน่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีกนี่ต้องใช้ความเพียริมิยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์ย่าวความเพียรไปประกอบสียงที่เป็นโทษเข้ามาโยกไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปรมัตธรรมรมีจับความเพียรตัวนี้ก็มายึดสังโยกเป็นสําคัญทําลายให้พินาศไปโยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพู้ตบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นอรหัน์ทรกกันตอนนี้อย่าไปคุยกันทาไมเรื่องพระโสดาบันมันเป็นของง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไปนี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบารมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเล็กกิเลสเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจคันติบารมีวิยะบารมีท้าทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะกดทันยั้งมันเขาไว้ไม่ยอมให้เราเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเอิมน่ายองกินเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นยันมันเดิมหน่ายคันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันอ๊ะแล้วเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เ่ยเมื่อก็เดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเอง นี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขัดหรือว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายเสียดีกว่านี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบาร,รมียกย่อยกันมาแค่นี้นี่มาด้านสัจจะบาร,รมีความจริงใจใช้ปัญญาควบคุมความจริงเขาไว้แล้วเ,เลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลว เลือกเออความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้นทำรายสก,กยายติคือร่างกายให้พินาศไปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มีไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไป นี่เราทรงสัจจา,าไว้ว่าเราจะจริงคือการทําลายกิเลสท,ทั้งสามประการให้บินาศไปเดยอานาจของอริยสัจ <c oughs> ตอนนี้มาดิฐานดบบารมีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพานอย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอปอปั้นยังไงเราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นก,กษัตริย์ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจา้านี่ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งล้วจะเก็บมันไว้ทําไม <c oughs> เราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อพระนิพพานนี่คนที่มีปัญญาเขาใช่อย่างนี้ปัญญาเป็นบาร,รมีครอบจัก,กรวาลน,นี่บอกแล้วแล่องค์สมเด็จพระบาทิพแกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสำคัญมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งวิปเสนนาญานเพราะเมตตาแปลการที่สร้างอารมณ์ใจให้เยอกเยน็นไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิฐฐตคิดอย่างเดียวคือเมตสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นเกรงว่าเขาจะมีทุกข์เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาด้วยอำนาจของเมตตา แล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาว่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดในเขาเราสงเคราะห์เขาข้ามฝากคือพ้นจากบ่วงทุกข์ไปได้ชั่วขณะเรอจะตลอดกายก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปผูกพันช่วยแล้วเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขานี่มันก็ของไม่ยาก ้ามีปัญญาเข้ามาพิจรารณาแล้วเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันส่งตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับอุเบกขาบารบมีตัวนี้ขั้นสูงอุเบกขาเนี่แปลว่าความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารุปเปกขาญาณคือวางเฉยในสังขารคืออแรงกายมันแยเป็นอะไรก็ช่างของมัน โลกทั้งโลกทรัพย์สินนั้นไหลายมันแยเป็นอะไรก็แช่างพวกมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัสเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสทรเ,เสวัชจะไปแยแสอะไรกับมันแ <c oughs> ช่งมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุข เราเฉยก็ไว้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ภาพร่างกายหรือว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราปัญญาเขาใช้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเรว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกเสีอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูกเมื่อใช่ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟัง ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่ในขณะน,นั้นองค์สมเด็จพระบรมครูพระองค์ทรงทราบชัดว่าสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสมีนาม,มาพระอาสัชชิซึ่งเป็นอาหารหันต์สมัยแรกสุด <c oughs> กำลังป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลาเดียวกันนั้นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระรมกราบทูลว่าพระสัชชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทนามากพระสัชชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปแสดงไปโปรดพระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงแล้วพระสัชชิกราบทูลถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าค่ะเข้าใจว่าจะสิ่งความดีเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิขแาถามว่ามันเป็นยังไงอัจฉริระชัชชิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนาไม่ครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอัจฉิเธอดังับกายสังขารไม่อยู่หรือ ท่านพระอาสชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าค่า <c oughs> สมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอาสชิเธอเห็นว่าขันห้าคือว่ารูปเปรตนาสัญญาสังขารมิยานเป็นของเธอหรือพระอาสชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่าอถือว่าเธอเห็นว่ารูปเปรตนาสัญญาสังขารน้องบิญญาณมันเป็นเธอ พระอาิก็ตอทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตัดว่าอาตชิที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเพราะอาตชิก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คนจะสลายตัวใช่แล้วองค์สมเด็จพระบรทิตย์แก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้นเมื่อพระอาชิตรัส ทูลทาทาทาูลตอบองค์สมเด็จพระบิิตมานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธติการแต่ว่าอาสชัชชิความดีของเธอยังไม่สิ้นไปความดีของเธอยังทรงอยู่เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติความดีใดๆทีเ่เธอเคยได้จากคำสอนของแต่ถาคดไว้สิ่งนั้นยังครบทนบริบูรณ์ เพราะเธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอาตัตภาพร่างกายคือกันห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณอันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอจะไม่มีกในขันห้าขันห้าไม่มีในเธอฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนิรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตัวนี้ก็เรียกว่าสังขารุปเปขาญาณคือมียาเป็นเครื่องวางเฉยในสังขารคือขันห้าได้แก่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าบุญขาบารม,มีถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธมริสทังหลายขึ้นเชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งน,นี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบารม,มีในด,ด้านนี้เต็ม ถ้าบัญญาบาร,รมีเต็มเทาบาร,รมีเดียวนนะบ,รบรรดาท่านพระตุบิษัทบารมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอาราหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเข้าถึงพนิพพานเอาบรรดาท่านพุทริราษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลโจรซาบบาร,รมีสิบรายการ,ร,รที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอาตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบาร,รมีก็ขอยุติเรื่องบารมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบ,บริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี